เพราะเด็กที่ได้รับการฝึกมโนมยิทธิแล้ว ต่างก็มีนิสัยเปลี่ยนไป จากที่เคยชอบลักขโมยก็เลิกทำ ที่ชอบพูดโกหกหรือกระทำบาปก็ไม่กล้ากระทำอีก ในด้านการเรียนนักเรียนต่างก็ตั้งใจเรียนดีขึ้น เรียนหนังสือเก่งขึ้นกว่าก่อนมาก จนเป็นที่แปลกใจของเพื่อนๆ ครูบาอาจารย์ และผู้ปกครองมาก ที่เด็กๆมีนิสัยเปลี่ยนไป ต่างพอใจในผลงานของการฝึกมโนมยิทธิเป็นอย่างมาก ทั้งตัวเด็กเองด้วย เพราะพวกเขามีโอกาสได้รู้เห็นสิ่งแปลกๆที่สวยงาม เช่น วิมาน เทวดา นางฟ้าบนสวรรค์ ซึ่งมีสิ่งต่างๆที่น่าสนใจมากมาย ทุกอย่างล้วนสวยงามกว่าในโลกมนุษย์เป็นอย่างมาก พรหมโลกก็เช่นกัน เด็กๆได้เห็นว่ามีความสวยงามอย่างไร สุขสบายอย่างไร แต่ถึงจะสวยงามและสุขสบายเพียงไหนก็ตาม ก็สู้แดนพระนิพพานไม่ได้ นี่จากคำบอกเล่าของพวกเด็กๆ ซึ่งครูผู้ฝึกได้ทำการบันทึกเรื่องราวเอาไว้ และได้มีการตีพิมพ์เผยแพร่ลงในหนังสือธรรมวิโมกข์ และลูกศิษย์บันทึกให้ผู้อื่นได้รับรู้ จนกระทั่งได้มีการพิสูจน์ทดสอบความสามารถพิเศษของพวกเด็กๆกันอย่างเป็นทางการ โดยเฉพาะเด็กที่ได้รับการฝึกพิเศษจากหลวงปู่ หลวงพ่อ และพระจากเบื้องบน เด็กนักเรียนคนแรกที่ได้สัมภาษณ์พูดคุย คือเด็กหญิงนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนพระสุธรรมยานเถรวิทยา ซึ่งเป็นโรงเรียนในความอุปถัมภ์ของหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงนี่เอง เด็กหญิงณตอนนั้นอายุ สิบสาม ปี เล่าว่าในช่วงที่เรียนอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ อยู่ชั้นป หก ได้เริ่มฝึกวิชามโนมยิทธิครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยท่านอาจารย์ที่เป็นศิษย์คนหนึ่งของหลวงพ่อฤาษีได้ทดลองฝึกนักเรียนชั้นประถมปีที่หก จำนวน สิบสอง คนพร้อมกันในชั่วโมงการสอนที่ว่าง เด็กหญิงเล่าต่ออีกว่าในครั้งแรกที่ฝึกวิชามโนมยิทธินั้น เริ่มแรกอาจารย์ได้มาถามว่านักเรียนถ้าอยากไปเที่ยวสวรรค์ให้นักเรียนนั่งสมาธิดีๆ แล้วครูจะพาไปเที่ยว จากนั้นอาจารย์ก็ให้นักเรียนทุกคนสมาทานพระกรรมฐาน ตามแบบอย่างที่หลวงพ่อฤาษีท่านสอน เสร็จแล้วก็ให้เริ่มนั่งสมาธิ